โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับผม นะฮะ วันนี้เราอยู่กันกับ Alchemy Star นะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงมาทำคลิปตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอน วันที่ 30 นะครับของเดือนนี้นะครับ จะมีการอัปเดตแพทภาษาไทยเข้ามา ซึ่งมันก็จะต้องมีผู้เล่นใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนะ เมื่อเกมมันมีเวอร์ชันภาษาไทยแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถดึงดูดผู้เล่นเข้ามาได้จำนวนหนึ่งแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็อย่างที่เห็นละครับ เมื่อมันสามารถที่จะดึงดูดผู้เล่นใหม่เข้ามาได้ ผู้เล่นเก่าอย่างเราที่เล่นเกมนี้มาถึง 3 เดือนเนี่ย มันก็ถึงเวลาจะต้องทำไกด์แนะนำเด็กใหม่นะครับ และแน่นอนเราว่าก็จะแนะนำโดยแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับนะ ให้จบภายในคลิปเดียวนะ แบบดูแล้วรู้เรื่องนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้อย่างแรกที่คุณจะต้องรู้ก่อนก็คือมันเป็นเกมแนวประเภทเรียงเพชรนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบเกมเรียงเพชรอยู่แล้วนะก็จะต้องชอบเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็มันจะมีระบบของ ตัวละครการจัดปาร์ตี้แล้วก็ skill เข้ามา ซึ่งก็จะทำให้มีความหลากหลาย และมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมากกว่าเกมเรียงเพชรธรรมดาทั่วไป ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงตัวของ ID กันก่อนละกันนะครับนะ ID ของแต่ละคนนั้นน่ะก็แน่นอนละครับว่าจะต้องได้ตัวละครที่ไม่เหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ และก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วย แล้วคุณจะรี ID ดีไหม หรือว่าจะไปต่อ ID นี้ดีครับนะซึ่งก็ จะสามารถตอบได้นะครับในคลิปนี้นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่าถ้าได้ตัวไหนแล้วควรจะเริ่มเล่นเลย หรือว่าถ้าได้ตัวไหนแล้วมันไม่โอควรจะรี ID อย่างนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยแล้วกันนะว่าตัวละครเกมนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด4ธาตุด้วยกันหลักๆนั่นก็คือธาตุไฟ สายฟ้า พืชแล้วก็น้ำนะครับผมโดยเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะแจกตัวละครธาตุน้ำให้ก่อนนะครับนะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวหลักๆนะครับนั่นก็คือตัวของ Weiss Miss Blonde แล้วก็ตัวของ Sonya นะครับซึ่งเป็นตัว3ดาว1ตัวมี4ดาว1ตัวแล้วก็มี5ดาว1ตัวนะครับผม แน่นอนละครับว่า ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นตัวละครเริ่มต้นนะครับ basic ซึ่งก็จะทำให้เรานั้นสามารถจะเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะฮะ แต่แน่นอนละครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการเปิดกาชาอีกนะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดได้ตัวนี้มาตัวนี้มาอย่างเงี้ยเราก็จะไปเล่นกับทีม นี้ได้หรือเปล่านะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณเปิดได้ตัวละครสายฟ้ามาคุณจะไปเล่นกับทีมน้ำที่เขาแจกมาให้ได้หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนละครับว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ทำการปั้นจนถึงขั้นสุดแล้วเนี่ยหรือก็คือ Ascension ที่3เนี่ยมันก็จะมีธาตุรองมาให้นะครับนะถ้าเกิดว่าธาตุเนี่ยมันดันไปตรงกันกับธาตุน้ำสมมติคุณเปิดได้ตัวสายฟ้าใช่ไหมมีธาตุรองเป็นธาตุน้ำอย่างนี้คุณก็สามารถพลิกแพลงเอาไปเล่นกับทีมน้ำได้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้นะครับวิธีการจัดปาร์ตี้เนี่ยก็คือคุณจะต้องเอา ตัว ไหนก็ได้ครับเป็นตัวหลักนะครับนะแล้วก็เอาธาตุอื่นนะครับตัวอื่นทั้งหมด4ตัวนะครับผมนะในปาร์ตี้เป็นตัวละครธาตุเดียวกันให้หมดนะฮะย้ำนะครับว่าเป็นตัวละครธาตุเดียวกันให้หมดนะหัวคือจะเป็นธาตุอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าหัวเนี่ยไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ช่องอะไรนะครับก็หัวปาร์ตี้คนนั้นก็จะสามารถทำการโจมตีได้นั่นเองนะครับผมนะต่างจากตัวละครอื่นๆที่เป็น support ในปาร์ตี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในช่องสีที่ตัวเองโชว์อยู่แล้วก็จะไม่สามารถออกมาตีมอนหรือสัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆช่องที่เดินไปได้นั่นเองนะครับโอเคต่อไปก็คือเรื่องการจัดทีมเลยแล้วกันนะครับนะการจัดทีมเนี่ยมันก็จะมีส่วนสำคัญอยู่2อย่างนะครับนั่นก็คือการที่ใช้ตัวของ Converter แล้วก็ตัว Damage Dealer นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้จะมีคลาสแบ่งอยู่ทั้งหมดถึง4คลาสเลยด้วยกันนะครับหลักๆนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Detonator นะครับนี่ตัวของ Detonator นะครับสัญลักษณ์จะเป็นเหมือนกับลูกมะกรูดอันนี้นะครับผมนะที่เห็นทางด้าน ซ้ายนะครับผมนะก็ไอ้ตรง Detonator เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ทำ damage กับมอนที่ยืนอยู่หลายช่องได้ดีนะครับย้ำอีกทีนะทำ damage กับมอนที่ยืนอยู่หลายช่องได้ดีหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเกิดศัตรูนั้นเป็นมอนขนาดใหญ่ที่ยืนกินหลายช่องเนี่ย ก็จะโดน damage แรงมากกว่าตัวที่ยืนอยู่ช่องเดียวนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนละครับว่า damage มันก็จะกระจายไปให้กับหลายๆช่องแต่ที่2ก็คือจะเป็น sniper ซึ่ง sniper เนี่ยมันก็จะเป็นตัวโจมตีระยะไกลนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะกับตัวประเภทเป้าเดี่ยวมากกว่านะสัญลักษณ์ sniper ก็คือจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับจะเป็นรูปเป้าชี้อย่างนี้นะครับผมนะนี่คือจุดเด่นของ sniper นะครับนอกจากจะเล็งใส่ตัวเป้าเดี่ยวแรงแล้วก็จะเป็นตัวประเภทที่มี stat โจมตีสูงสุดในเกมด้วยนะครับผม แน่นอนแล้วครับว่ามอนเกมนี้มันจะมีหลายชนิดนะครับนะถ้าเป็นตัวเล็กตัวยืนช่องเดียวที่เป็นบอสหรือว่าตัวใหญ่นะเป็นมังกรยักษ์หรือว่าเป็นมอนหนอนขนาดยักษ์ซึ่งจะยืนกินหลายช่องเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจัดเอาอาโรเรียนไป ใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็จะสามารถจบด่านได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วต่อไปก็คือตัวประเภท support นะครับผมนะอย่างที่3ตัว support ในเกมนี้เนี่ยก็จะให้นึกถึง arknights เป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวละคร support เนี่ยมันใช่ว่าจะ heal ได้อย่างเดียวนะครับมันจะสามารถ support อย่างอื่นได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ reset พื้น buff damage ทำให้ โจมตีได้2ครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งก็จะมีผลหลายอย่างแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ตัวละครนะครับผมนะเป็นตัว support ที่สร้าง อรรถประโยชน์ด้านใดด้านหนึ่งให้กับทีมนั่นเองนะครับผมแล้วต่อไปก็เป็นตัวประเภท Converter นะครับถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญในการจัดทีมในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับนะเป็นประเภท Converter นะฮะถ้าเกิดคุณสังเกตที่รูปนะครับก็จะเป็นรูป ใบพัดนะครับผมนะ มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าในทีมเนี่ยจะขาดไม่ได้นะครับนะในทีมเนี่ยต้องใส่ converter อย่างต่ำทั้งหมด 2 ตัวเลยนะครับใส่ตัวเดียวไม่พอจริงๆครับผมบอกเลยว่าไม่พอถ้าเป็นด่านง่ายๆเนี่ย มันก็จะสามารถผ่านได้อยู่แต่ว่าจะใช้เวลานานขึ้นถ้าเกิดคุณใช้ converter เป็นแค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใส่ converter ไป 2 ตัวก็จะสามารถทำให้เราเดิน 15 ช่องได้ง่ายขึ้นนะฮะซึ่งการเดิน 15 ช่องนั้นก็คือจะทำให้เกิด Aurora Time หรือก็คือช่วงเวลาการเดินสูงสุดนั่นเองจะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินฟรีได้อีก 1 ตานะครับนั่นคือระบบของเกมนี้นะครับผมถ้ายิ่งเรามีตัวของ Converter เยอะนะครับก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเดินสะดวกแล้วก็สามารถทำ Damage Chain Combo ได้อย่างง่ายขึ้นนะฮะถ้าอย่างนั้นหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ใส่ Converter 5 ตัวไปเลยล่ะซึ่งมันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันครับก็คือตัวของ Converter เนี้ยจะมี stat พลังโจมตีที่น้อยกว่าตัว Damage อย่าง Detonator หรือว่า Sniper นะครับนะถ้าเกิดว่าใครเอาแต่ Converter ล้วนนั้น Damage ก็จะหายไปนะครับแต่ก็จะมี Damage บางตัวที่สามารถรีด Damage ได้เยอะเหมือนกันกับตัว Sniper หรือว่า Detonator นะครับนั่นก็คือตัวของคารีนที่ผมโชว์ให้ดูอยู่ตรงนี้เป็นต้น นะครับซึ่งก็เป็นตัวละคร 6 ดาวนั่นเองนะครับผมนะตัวละคร 6 ดาวเกมนี้นั้นส่วนมากจะเก่งแล้วก็โดดจากตัวละคร 5 ดาวเยอะมากนะครับมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับผมนะที่จะโดน ดีดลงไปนะครับผมนะก็ใกล้เคียงกับประมาณ 5 ดาวนะก็แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัว 6 ดาวอยู่ดีนะครับผม โอเคต่อไปก็คือเรื่องการจัดทีมนะครับแล้วก็รวมถึงแนะนำตัวละครในแต่ละธาตุนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็น ธาตุน้ำนะครับเราควรจะ recommend ตัวไหนกันบ้างนะครับผม ก็ถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะครับนะผมแนะนำให้มีตัว Converter 2 ตัวจริงๆอันนี้ก็ผมไม่ได้บอกไปแล้วนะครับว่า Converter เนี่ยอย่างต่ำในทีมก็คือ2ตัวนะครับตัวเดียวไม่พอไม่ว่าจะเป็นด่านฟาร์มมอนด่านบอสด่าน challenge หรือด่านอะไรก็ตามแต่นะครับขั้นต่ำคือ2ตัวครับนะไม่งั้นจะเล่นยากมากนะครับแล้วการที่มีตัว Converter ในทีมจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะซึ่งตัว Converter เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายแบบอีกนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น skill ให้ละกันอย่างเช่นตัวของซาริเอลนะครับที่อยู่ตรงนี้เป็น6ดาวนะครับก็คือตัวมันเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนสีพื้นให้เป็นสีฟ้าได้ถ้าเป็นสีฟ้าก็หมายความว่าตัวธาตุน้ำของเราเนี่ยจะสามารถเดินแล้วก็ตีในช่องนั้นได้ถูกต้องใช่ไหมครับแน่นอนแล้วครับว่าที่มันเปลี่ยนได้เนี่ยก็คือสี แดงกับ สีเขียว นะสามารถเปลี่ยนได้แค่แดงกับเขียวแต่ไม่สามารถเปลี่ยนสีเหลืองได้นั่นเองนะครับในขณะที่เคเคนนะครับตัว 5 ดาวก็เป็นตัว converter เหมือนกันแต่มันสามารถที่จะเปลี่ยนสีเขียวให้กลายเป็นสีฟ้าได้นะซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนสีเฉพาะเจาะจงให้กลายเป็นสีที่เข้ากับ ตัวเองนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือรูปแบบของ converter แบบที่ 1 ต่อไปรูปแบบของ converter อีกแบบหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวธาตุน้ำ ให้ดูแล้วกันที่เป็น converter อีกแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวของบาตันนะครับผมบาตันเนี่ยเวลาที่มัน ปูพื้นนะครับมันจะแตกต่างจาก ตัวละคร2ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำนะครับทั้งเคเคนและซาริเอลเนี่ยก็คือตัวของบาตันเนี่ยเวลาที่กด skill active นะครับมันก็จะทำการปูพื้นแบบเป็นรูปกางเขนนะครับก็คือตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะครับก็คือตรงเส้นข้างหน้าข้างหลังซ้ายและขวาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับเป็นรูปกางเขนนั่นเองนะแล้วก็จะเป็นสีฟ้าเป็นแถบยาวไปจนกระทั่งสุดขอบนะฮะซึ่งมันก็ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถปลดดาวได้นะครับ ครบทั้งหมด5ดาวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เล่นง่ายมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขอโชว์ตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ นะในเกมนี้มันก็จะมีระบบกลุ่มดาวนะครับนะเหมือนกับ เกมอื่นๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถปลดกลุ่มดาวได้เนี่ยก็จะทำให้มีผลต่อ Active Skill ของคุณหรืออาจจะเพิ่ม stat หรืออะไรอย่างอื่นนะครับแต่อันที่มีสัญลักษณ์เป็นรูป เครื่องหมายขีดขึ้นขึ้น2อันอย่างครับแล้วเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยก็คือแสดงว่าตัว Active Skill จะได้รับการอัปเกรดนะครับผมมีหลายตัวในเกมนี้นะครับที่เรียกได้ว่าถ้าไม่ปลดกลุ่มดาวนะครับเรียกได้ว่าจะเล่นไม่ได้เลยในขณะที่บางตัวเน้นไม่ปลดหรือว่าปลดแค่อันเดียวก็พอแล้วนะครับก็มีเหมือนกัน ในหมู่ประเภท converter ที่จะทำการเปลี่ยนพื้นในลักษณะของรูปกางเขนนะครับในแต่ละธาตุนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะฮะซึ่งผมก็จะแนะนำไปตามลำดับนะครับผมอย่างตัวแรกก็คือตัวเปลี่ยนพื้นรูปกางเขนก็คือบาตันนะครับนะก็คือเป็นของธาตุน้ำนั่นเองถ้าเกิดคุณปลดหมดนะครับคุณก็จะสังเกตเห็นว่า skill มันจะเขียนเป็น Primitive Strike ซึ่ง Primitive Strike หมายถึงอะไรก็หมายถึงคุณสามารถที่จะกด skill Active เปลี่ยนพื้นได้ทันทีตั้งแต่ตอนเริ่มเกมมาไม่จำเป็นต้องเสียเวลารอ cooldown นานถึง5 turn นะครับซึ่ง5 turn นั้นนะมันนานมากเลยนะครับผมนะกว่าจะใช้รอบ2ได้อีกก็เรียกได้ว่าแทบจะหมดเวลาแล้วครับจำนวน turn ในเกมนี้มันมีจำกัดนะครับผมนะถ้าเกิดคุณยิ่ง challenge ยากๆจำนวน turn ก็ยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่ turn เดียวก็มีค่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณปลด ดาวแล้วก็ทำให้ Active Skill นั้นสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ turn แรกนะมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับในเกมนี้นะฮะ โอเค นะต่อไปก็ เรื่องของ Formation นะครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปก็คือตัวของ Converter นั้นน่ะก็จะมีอย่างต่ำ2ตัวนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครสามารถปลดตัวละครที่สามารถเปลี่ยนพื้นในรูปแบบของกางเขนได้แล้วก็เรียกได้ว่าใช้ตัวนี้ตัวเดียวถือว่าอิ่มไหมก็ถือว่าอิ่มนะแต่ถ้าเกิดว่ามีตัว Converter อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะทำให้ make sure ได้มากกว่าว่าคุณจะสามารถเดินได้สูงสุดถึง15ช่องนะครับผม ต่อไปก็คือจะเป็นตัวประเภท Damage ที่คุณจะใส่ในทีม Damage ที่คุณใส่ในทีมเนี่ยก็คือเอาเป็นตัวที่มี Damage เยอะมากที่สุดนะครับถ้าเป็นตัวน้ำเนี่ยตัว Damage 6 ดาวที่แนะนำก็จะมีชาโลน่านะครับมีไวส์ นะฮะ เดี๋ยวขอกดให้ดูก่อนนะ เนี่ยอย่างผมมีชาโลน่าใช่ไหมก็คือตัวที่เลือกอยู่ตอนนี้นะครับมีไวส์นี่ตัวนี้นางเอกที่แจกเหมือนกันนะครับ นะซึ่งก็แน่นอนละครับว่าตัวนี้นั้นคุณจะได้ปลดหมู่ดาวแล้วแน่นอนนะครับผมนะเพราะเป็นตัวละครหลักของเกมนี้นะครับนะแล้วก็มีลุงคอนสแตนต์นะครับ4ดาวนะแล้วก็รวมถึงมีเฟลอร์ซึ่งเป็นตัวละครจากอีเวนต์ว่ายน้ำที่ผ่านมาแต่ผมไม่ได้กดนะครับนะเพราะเห็นว่าลำพังเพียงแค่นี้มันก็พอแล้วนั่นเองนะครับผม นะแล้วก็รวมถึงตัวอย่างคารีอย่างนี้ผมก็ถือว่าเป็น Damage Dealer ด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น Converter ไปก็ตามนะครับเพราะความสามารถของนางเนี้ยมันจะแตกต่าง นะครับจากตัว อื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันแตกต่างยังไงใช่ไหมก็สาเหตุที่มันแตกต่างนะก็เป็นเพราะว่าตัวของนางเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม damage เรื่อยๆนะทุกครั้งที่เธอเดินบนช่องฟ้าไปเนี่ยนะเธอก็จะสามารถเพิ่ม damage มันจะมี buff ดาบขึ้นที่ไอคอนด้านล่างของเธอแล้วเธอก็จะตีแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เลยเป็น damage ไปได้ในตัวที่เป็น converter อย่างนี้เป็นต้นอ่ะต่อไปก็คือทีมของพืชนะครับผมนะทีมของพืชเนี่ยมันก็จะ คล้ายๆกันนะวิธีการจัดเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยครับผมนะก็คือ2 converter ขึ้นไปแต่ไม่เกิน3นะถ้าเกิน3นี่อาจจะเยอะเกินครับแล้วก็ มี damage ถึง2ตัวนะครับมีตอสนั้นเป็นตัว OCU นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีหลังนะครับผมนะตัว damage ก็จะมีหลักๆ2ตัวนะครับที่คุณเห็นนี้ก็คือมีมิกานะครับเป็น snipe เป้าเดี่ยวแรงๆนะครับแล้วก็ตัวของฮีโร่เป็น Detonator เน้น damage AOE สำหรับมอนหลายช่องนะครับผมตัวปูพื้นนั้นนอกจากนิคินิสกับซิคาเรแล้วมี choice อื่นอีกไหมครับคำตอบคือมีครับผม ตัวพืชนั้นมีตัวเปลี่ยนพื้นที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เยอะนะครับนะยกตัวอย่างเช่นแพ็คตัวนี้เป็นต้นนะครับผมนะแพ็คตัวนี้ก็เป็นตัวเปลี่ยนพื้นที่ดีเหมือนกันนะครับสามารถเปลี่ยนพื้นสีเฉพาะได้นะครับให้กลายเป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับนะที่สามารถ reset พื้นได้ก็คือแกรเบียลนะครับอย่างที่คุณเห็นแกรเบียลที่อยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณได้ซ้ำอีกหนึ่งตัวทำให้สามารถที่จะปลด3ดาวได้แล้วก็คุณก็จะสามารถที่จะใช้ Active Skill ของนางได้ทันทีเพราะฉะนั้นนางก็จะมีประโยชน์นะครับผม นะแล้วก็ต่อไปก็คือตัวที่ แนะนำให้ปั้นอีกนะครับนะก็จะเป็นตัวของหลุยส์นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้ chain combo ได้ 2 รอบนะครับผมนะใน turn นั้นนะฮะและแน่นอนละครับว่าถ้าเกิดใช้ chain combo ได้ 2 รอบนั้นก็หมายความว่าไงหมายความว่า damage ที่ burst ใน turn นั้นเนี่ยมันจะมหาศาลมากนะครับถ้า combo กับ RA ที่อยู่ตรงนี้นะ RA นั้นจะทำให้ทีมคุณใน turn เนี้ยเวลาเดินตีธรรมดาครับจะแรงขึ้น จะแรงขึ้นแล้วแถมตีกระจายทะลุไปด้านหลังด้วยนะครับถ้ายิ่งเป็นมอนที่ยืนกินหลายช่องเนี่ยก็ยิ่งโดน damage หนักกว่าเดิมอีกครับผม นะถ้าเกิดใครจะจัดทีมพืช burst boss เนี่ยเรียกได้ว่าหลุยกับ REA เนี่ยเป็นตัวที่ combo ด้วยกันได้นะครับที่เหลือคุณก็ใส่ฮีโร่มิกาดแล้วก็ตัวปูพื้นอีกตัวหนึ่งลงไปนะครับคุณสามารถจบบอสได้ภายในไม่กี่ turn ด้วยซ้ำนะครับต่อไปก็ยูริอานะครับนะก็ตัวของยูริอาเนี่ยถือว่าเป็นตัว heal เดียวของพืชนะตอนนี้มือใหม่หลายคนนั้นจำเป็นต้องการตัว heal นะครับนะไว้ใช้เล่นบางด่านนั่นเองเนื่องจากว่าไม่สามารถ burst จบไวได้นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมปั้นยูริอาด้วยนะฮะที่สำคัญก็คือถ้าเกิดปลดดาวเต็มได้ก็ปลดนะครับไม่งั้นปริมาณการ heal มันจะน้อยเกินนั่นเองนะครับผม โอเคต่อไปก็ตัวสายฟ้านะครับตัวสายฟ้านั้นผม มีเพียงแค่ไม่กี่ตัวนะฮะเนื่องจากว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่สำหรับทีมสายฟ้านะครับผมถ้าทีมสายฟ้าเนี่ยตัวที่ผมแนะนำนะก็ ถ้าเป็นไม่ถึง6ดาวนะครับก็จะมีเดน่าเนเมซิสมีอาแล้วก็วิเวียนนะครับ ตัวพวกนี้มันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับก็อย่างแรกก็คือตัวมีอานั้นจะเป็น damage ได้นะครับแล้วก็เดน่าก็จะเป็น damage หมู่หลายช่องนะครับหรือ detonator นั่นเองเนเมซิสก็จะเคสเดียวกันกับตัวของบาตันนะครับซึ่งบาตันก็จะสร้างพื้นเป็นรูปกางเขนถูกต้องใช่ไหมฮะ แล้วตัวของเนเมซิสเนี่ยก็จะสามารถสร้างพื้นเป็นรูปกางเขนแต่ว่าเป็นของสายฟ้านั่นเองแน่นอนละครับว่าถ้าปลดดาวเต็มก็คือน่าใช้แต่ถ้าเกิดไม่ปลดก็ไม่น่าใช้เลยนะครับส่วนนาดีนนะครับเป็นตัวที่สามารถสร้างพื้นได้1ช่องนะครับแล้วก็เป็น healer ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะปั้นทีมสายฟ้าก็อย่าลืมใส่นางไปด้วยละกันนะจ๊ะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีตัว6ดาวสายฟ้าเนี่ยก็คือคุณก็สามารถเอามาใส่แทนได้นะครับผม อย่างของผมอย่างนี้ก็ได้ปั้นตัวของ 1 2 3อ่ะมีราดกับอีฟนะครับผมนะผมก็สามารถเอามาใส่ได้เหมือนกันแต่สาเหตุที่ผมไม่เล่นทีมสายฟ้าเพราะว่าผมไม่มีตัวเปลี่ยนพื้นในทันทีได้นะครับผม หมายถึงตัวไหนบ้างก็คือมีกอนรูนะครับถือว่าเป็นตัว must have เรียกได้ว่าจำเป็นมากนะครับสำหรับการเล่นทีมสายฟ้านะครับเป็นตัว converter หลักเลยก็ว่าได้นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องการก็คือตัวของเบเวอรี่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ปั้นเหมือนกันโดยส่วนตัวแล้วทีมสายฟ้านะผมขาดแค่กอนรูเท่านั้นถ้าเกิดได้กอนรูเนี่ยก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับนี่ก็คือเบเวอรี่นะครับผมนะหน้าที่ก็จะคล้ายๆกับตัว เปลี่ยนพื้นของธาตุอื่นๆนะครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้แค่สีเดียวให้กลายเป็นสีของตัวเองนะครับผม แน่นอนละครับว่าทีมสายฟ้านั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณมีกอนรูกับเบเวอรี่อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นครับที่เหลือก็คือแค่หาตัว damage มาทำ damage แค่นั้นก็พอครับซึ่งตัว damage สายฟ้านั้นคุณสามารถใช้ตัว5ดาวก็ได้นะครับไม่ต้องถึงขั้น6ดาวนะ มีทั้งชวาร์ตมีทั้งตัวของมีอาที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้ก็สามารถเล่นได้ครับส่วนตัวของวิเวียนนั้นก็เป็น damage dealer เหมือนกันนะฮะซึ่งก็จะช่วยทำให้ damage สายฟ้าแรงขึ้นก็แนะนำให้ใส่ทีมไปด้วยนะครับผม ต่อไปก็คือไฟนะครับซึ่งแน่นอนละครับว่าไฟนั้นผมก็มีหลายตัวนะครับแต่ยังไม่ได้เริ่มปั้นเท่าไหร่เลยนะฮะตอนนี้กำลังจริงจังอยู่กับการปั้น Water กับ Forest นะครับผม ซึ่งตัวไฟเนี้ยก็จะมีหลายตัวที่แนะนำแล้วก็ไม่แนะนำนะครับผมใครที่เปิดได้ ตัวดังต่อไปนี้ตอนเริ่มต้นนะครับผมแนะนำให้รีเลยครับนะมี2ตัวนะครับที่ผมขอบอกครับตัวแรกคือวิกตอเรียนะครับ นะตัวนี้นะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยโอครับถือว่าเป็นตัว6ดาวที่เรียกได้ว่าอยู่รั้งท้ายนะครับของ6ดาวด้วยกันนะฮะก็มีความสามารถในการตีกระจายรอบตัวนะครับแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับนะแต่ว่ามันก็ธรรมดานะครับนะปริมาณที่ดูดเลือดมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับไม่ได้ยืนแท้งยืนชนอะไรได้ขนาดนั้นนะครับผมนะท้ายที่สุดแล้วก็คือตัวไฟนั้นถ้าอยากได้ตัว healer ที่ทำให้ทีมยืนได้นานขึ้นเนี่ยก็ต้องพึ่งน้องอลิสตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะ ต่อไปก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำได้ก็คือถ้าอย่าปั้นเลยจะดีกว่านั่นก็คือตัวที่ผมตั้งไว้ตัวแรกก็คือโจนานะครับผมน่าเสียดายนะครับนะ คือมันเป็นตัวที่ cooldown skill ก็ค่อนข้างนานนะครับแล้วก็มี เงื่อนไขอยู่นะฮะซึ่งให้ถามว่ามีตัวอื่นที่มันดีกว่าใช้ไหมก็ใช้ครับนะมันตัวอื่นให้ถามว่ามีตัวไหนเทียบได้ไหมในหมู่ของสไนด้วยกันเนี่ยนางอาจจะเป็น choice ที่ดีก็จริงนะครับเพราะอย่างน้อย stat ของนางก็6ดาวนะแต่คุณสามารถที่จะใช้ตัว damage 6ดาวตัวใหม่ก็ได้นะครับนะที่มาหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง ซินสานะหรือว่าเอาตัวเก่าสุดอย่างชารอนก็ได้ถึงแม้ว่า2ตัวนี้มันจะเป็น detonator นะครับแต่ว่ามันก็สามารถรีด damage ได้ในปริมาณที่ เรียกได้ว่าเยอะกว่าโจนาครับนะแล้วก็รวมถึงมีความสามารถในการเคลียร์หินเคลียร์บล็อกอะไรพวกนี้ได้นะครับในด่านเนี่ยมันก็จะมีพวกสิ่งกีดขวางหรืออุปกรณ์อะไรมากมายที่เราสามารถเคลียร์ได้โดยใช้ตัวประเภท detonator นะครับผมนะซึ่งแน่นอนละครับว่ามันก็จะมีภาษีดีกว่าตัวประเภทสไนในตรงจุดนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะและนี่ก็คือประมาณนี้นะตัวของไฟนี้ก็ผมลืมแนะนำไปนะครับนะมีอีกตัวหนึ่งนะที่ถ้าเกิดว่าปลดดาวเต็มก็น่าใช้นะครับก็เป็นตัว 5 ดาวนะครับที่มีชื่อว่าแม็กกี้นั่นเองก็จะเปลี่ยนพื้นในรูปแบบของกางเขนนะครับนะซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าทุกธาตุนั้นจะมีหมดเลยนะครับว่าตัวเปลี่ยนบอร์ดในรูปของกางเขนนั้นมันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดว่าปลดหมดปุ๊บก็น่าใช้ ถ้าเกิดว่าไม่ปลดคุณก็ไปใช้ตัวดังต่อไปนี้ที่ผมแนะนำนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นตัวของไฟอย่างเงี้ยออโรเรียนก็จะเป็นตัวของ Icy กับ Frost นะครับซึ่งสามารถที่จะ combo ด้วยกันได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นทวนอีกทีนะครับนะก็ในทีมนะครับจะต้องมีตัว converter อย่างน้อย 2 ตัวนะครับแล้วก็ตัว damage 2ตัว ส่วนตัวที่ 5 นั้นก็คือขึ้นอยู่กับรูปเกมนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ damage หรือว่าจะเป็น support ที่เอามาเติมเกม หรือว่าคอย heal เรานะครับก็ขึ้นอยู่กับด่านนั้นไปนะครับผมนะหลักๆก็คือประมาณนี้ และถ้าเกิดยิ่งได้ตัว 6 ดาวนั้นก็จะยิ่งสบายมากขึ้นครับเพราะว่าตัว 6 ดาวในเกมนี้นั้นมันเล่น ง่าย แล้วก็เก่งโดดกว่าตัว 5 ดาวเยอะมากครับผม นะซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็ต้องมีบางตัวแหละครับที่จำเป็นจะต้อง มีซ้ำอีก1ตัวนะครับถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแต่หลายตัวมันก็ใช้งานได้ดีตั้งแต่ กลุ่มดาวแรกแล้วนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ ต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าคุณได้จบเนื้อเรื่องบทที่ 7 แล้วนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะก็หลังจากที่คุณจบเนื้อเรื่องบทที่ 7 นะครับนะหลังจากที่เอาชนะชูเมอร์ตัวนี้ไปได้นะครับผมนะคุณก็จะได้ปลดล็อกโอซิลนั่นเองนะครับซึ่งก็จะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงข้างล่างที่อยู่ข้างๆ Warehouse นะครับผมนะตรงโอซิลอันนี้มันคืออะไรนะครับมันก็จะมีให้เลือกในส่วนของตัวละคร ในตำนานนะครับนะเป็นตัวละครที่ เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะเอาใครนะฮะ แน่นอนละครับว่าการที่จะเลือกตัวละคร4ตัวนี้นั้นการตัดสินใจมันมาจากปัจจัยใดบ้างนะครับก็ถ้าให้เอาตามความอวยมันก็ได้ครับ ในทางกลับกันก็คือถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ย พร้อม ที่จะลง หอไหนมากที่สุดเราก็ควรที่จะเลือกตัวโอซิลตัวนั้นนะครับผมนะคำถามก็คือหอคืออะไรนะหอมันก็คือสไปรัลนะครับหรือก็คือด่าน พิเศษนะที่อยู่ใน ด่านเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมนะเนี่ยมันจะมีตรงคำว่า spire ใช่ไหมคุณคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหอทั้งหมด4ธาตุที่คุณไต่นะครับตอนนี้มันสูงสุดถึง90ชั้นนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสามารถไต่หอไหนได้ถึงชั้นที่30เนี่ยคุณก็เลือกโอซิลตัวนั้นนะครับผมนะ แน่นอนละครับว่ามันเป็นอะไรมันเป็นในส่วนของเงื่อนไขนะครับในการที่จะรับโอซิลนั่นเองนะครับซึ่งมันก็อยู่ในภารกิจแรกนะมันจะเขียนชัดเจนนะครับว่าเคลียร์ Frost Spire Level 30 Frost Spire ก็คือเป็นหอน้ำนะครับผมถ้าเกิดคุณเคลียร์ได้ก็คือตามนั้นนะครับคุณก็จะได้ผ่านเงื่อนไขแรกไปและที่เหลือก็คือก็ต้องรอปลดเงื่อนไขเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะจนครบทั้งหมด5เงื่อนไขนั่นเองนะครับเงื่อนไขก็จะมีตั้งแต่เอาของไป ถวายนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้ปริซึมนะครับ หรือก็คือพลังงาน การทำ Daily Quest การส่งสำรวจ แล้วก็การเอาเงินมาให้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วตัวละครโอซิลที่ปลดมานั้นก็จะเริ่มสตาร์ทที่ Ascension 3 ในทันทีนั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะครอบคลุมแล้วนะครับต่อนะต่อไปก็คือระบบกาชาละกันนะครับนะ ระบบกาชานั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ ระบบกาชานั้นก็คืออย่างที่คุณรู้นะครับนะว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับ arknights นะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งเปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน 50 roll นะครับ เปอร์เซ็นต์ 6 ดาวนั้นก็จะบวกมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับผมนะ แน่นอนละครับว่าถ้าเกิดบวกขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะออก 6 ดาวก็ได้มากขึ้นใช่ไหมครับ แล้วพอได้ 6 ดาวปุ๊บ เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมนะ มันก็จะถูกรีเซ็ตใหม่นะครับ คุณสังเกตนะครับ มันจะมีใต้ตัวหนังสือตรงนี้อยู่นะครับ chance to obtain 6 ดาวนะครับ ก็คือ 2.0% ใช่ไหมบวก 0.0% นะ พอได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมมันก็จะบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดคุณเกิน 50 roll นะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ 6 ดาวแล้วมันก็จะรีกลับมาใหม่นะครับผม ต่อไปก็คือเรื่องของตู้นะครับ มันจะมีอยู่หลักๆ 3 ตู้นะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นตู้กิจกรรมนะครับ ที่ใช้ Special Star Flare นะครับผมนะ มันก็จะเป็นก้อนผลึกสีฟ้านะครับผม ในขณะที่ตู้อื่นนะครับ ก็จะเป็นตู้ Star Flare ธรรมดา มีสีเหลืองนั่นเองนะฮะ มีตู้ที่ชื่อว่า Rotating Recruitment เรียกย่อว่า RR นะครับ กับตู้ถาวรที่มีชื่อว่า Mainstay Recruitment นะครับ เรียกย่อว่า MR นะครับผม ซึ่งทุกตู้นะครับ มันก็จะสามารถดองจำนวน roll ได้ แล้วก็ข้ามไปตู้ใหม่ได้เวลาที่ตู้ใหม่มันเปลี่ยน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสะสมตู้ไหน มันก็จะอยู่ตู้นั้นนะครับนะมันจะไม่ข้ามตู้นะครับผม อย่างเช่นตู้กิจกรรมนะคุณสะสมเปิดไปได้ละ50 roll ใช่ไหม คุณจะมาหวังว่าเปิดตู้นี้อีก 10 roll หรือ 20 roll แล้วก็จะได้ตัว 6 ดาวอย่างนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ต้องจำไว้ว่าตู้ไหนตู้นั้นนะครับ แล้วมันก็สามารถดองข้ามตู้ได้นะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับตัวของเกม Alchemy Star นะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์นะครับผมนะก็เรียกได้ว่าคุยกันยาวเหยียดแทบจะเป็นลมกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีในส่วนของคอนเทนต์อื่นให้ทำหรืออธิบายอีกหรือเปล่านะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับนะถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวในส่วนของคอนเทนต์นี้ก็จะมีการอัปเดตอีกนะครับในวันที่ 30 นะครับตามที่ได้แจ้งไปนะครับผมนะเดี๋ยวดูกันว่าจะมีด่านอะไรมาเพิ่มนะครับผมดูซิว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับวันที่ 30 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยผมลืมบอกไป จริงๆแล้วมือใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับ คุณจะต้องเจอกับตู้มือใหม่ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ด้านหน้ามันก็จะมีตัวละคร converter ทั้งหมด 4 ธาตุนะครับ อยู่ด้วยกัน 4 ตัว ซึ่งมันก็จะสุ่มออก 1 ใน 4 ตัวนี้นะครับผมเพียงแค่ 20 roll เท่านั้น แล้วก็จำนวน Star Flare ที่ต้องใช้นั้นก็จะลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวด้วย แน่นอนแล้วครับว่าตู้นี้นั้นคุณสามารถที่จะเก็บไว้ได้นะครับ รอจนกว่าที่ว่าจะได้ตัวละครอื่นที่หลุดมาจากตู้อื่นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาเปิดตู้นี้อีกแล้วเราได้ตัวที่ไม่ซ้ำเนี่ยก็จะถือว่าเป็นกำไรนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วได้ซ้ำเนี่ยก็ให้ re-ID นะครับผม นี่ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่จะลังเลว่าจะเปิดตู้นี้ดีไหม หรือว่าจะเก็บเอาไว้เพื่อเปิดตู้หน้าดีนะครับ ถ้าเกิดมีทิปอะไรอีกเดี๋ยวก็จะมาบอกเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปจริงๆละ สวัสดีครับ ป้าว